เหมือน
ทำ เรียนอะไรที่โรงเรียนสนุกมากเลยแต่ ไม่เรียนอังกฤษไม่เรียนดนตรีไม่เรียนภาษาจีนไม่เรียน เรียนแต่ภาษาไทย
แล้ววันนี้กินข้าวกับอะไรคะ
กินข้าวกับอ๋อใช่ใช่กินข้าวกับนกกินข้าวกับสีขาวๆ
เดี๋ยวฟันหัก อะไรสีขาวๆ
เนื้อ แล้วก็เต้าคือเต้าหู้ไง
เต้าหู้เหรอคะแล้วชอบไหมคะ
แล้วก็แครอท
แล้วชอบไหมคะ
ผัก น้ำแล้วก็น้ำซุปที่เดียวเองก็ เดี๋ยวซุป อีกแล้วก็
เดี๋ยวเข้าทิ่มปาก
แครอทฟักด้วย
และได้กินนมบ้างหรือเปล่าคะ
ได้ค่ะ
และนอนกลางวันหรือเปล่า
แต่ก็นอนค่ะแต่ไม่นอนหลับเลยคุณครูที่ บอกว่าเดี๋ยวตอนนะเวลาตื่นมาน่ะหนูเอง ไม่ใช่เพื่อน
แล้ว เพื่อนหลับหรือเปล่าคะ
หลับค่ะ
แล้ววันนี้ทำอะไรอีกที่โรงเรียนคะ
หลับ คืองั้นไม่เอาไม่แล้วก็ตื่นขึ้นมาก็ทำกันบ้านแล้วก็กินนม
แล้วไปสวนหลวงมาทำอะไรมั่งคะ
ทำอะไรไม่เยอะแยะเลยค่ะ
แล้วทำไมวันนี้ที่สวนหลวงเป็นอะไรฝนตกเหรอ
ใช่
แล้ววันนี้ตอนเย็นกินข้าวกับอะไร
กินข้าวกับ
เอาที่โรงเรียนก่อนที่โรงเรียนก่อนแล้ววันนี้คือรถนักเรียนมาสนุกไหม
สนุกแต่ไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ค่ะ
ทำไมอะคะ
แค่ไม่มีใครมานั่งหน้ากับพี่โฟกัสกับหนูแหละ
แล้วหนูนั่งข้างหน้าเหรอคะ หนูนั่งข้างหน้ากับพี่โฟกัสเหรอ
แล้วก็ ใช่แต่ไม่มีใครมานั่งที่ว่าง เป็นแต่หนูกับพี่โฟกัส
เดี๋ยวมันทิ่มตาตา
ไม่ใช่นี่เอามาเดี๋ยวนี้ เอาให้ตะเกียบมา ฮาฟี่
ถ้ามันทิ่มตาแม่จะไม่โอเลยนะแม่จะสมน้ำหน้าเลยนะ
โอเค
แม่จะสมน้ำหน้าซ้ำเลยนะคะ
นี่ อย่าบอกว่าอย่าเปิดไงเล่า บอกว่าอย่าเปิดก็ ยังเปิดอีกอ่ะ
แล้วถ้ามันทิ่มตาตาบอดแม่จะสมน้ำหน้าเลยนะคะ
บอกว่าอย่าเปิดไง เล่า อย่าบอกว่าอย่าเปิดไงเล่า อย่า